ค่ะมาลัยทุกดอกบอกคุณค่านะคะสำหรับดอกไม้ที่งดงามส่งกลิ่นหอมเหมือนกับหัวใจของพวกเราทุกคนนะคะที่พร้อม
ผมขออนุญาต นำท่านหัวหน้าส่วนราชการ ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดท่านนายกเทศมนตรีเมืองกาฬสินธุ์ พร้อมด้วยคณะนายอำเภอ สมาคม สตรี นักธุรกิจวิชาชีพ กรรมการเหล่ากาชาดสมาชิก ทั้งหลายตลอดจนเพื่อนๆข้าราชการพนักงานเจ้าหน้าที่จากทุกองค์กรของจังหวัดกาฬสินธุ์ เนื่องในเทศกาลวันสงกรานต์หรือว่าเป็นวันปีใหม่ของไทยนั้น ที่ผ่านมา จังหวัดกาฬสินธุ์เราโชคดีที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัด ท่านอยู่มาหลายจังหวัด มองปัญหาอย่างเป็นระบบ และพวกเรานั้น มีพลังอันเปี่ยมล้นที่จะ อยู่ข้างหลัง ในอันที่จะให้ท่านนำพาแก้ปัญหา โดยเฉพาะอย่างยิ่งปัญหาที่อยู่ในความในใจของทุกคนก็คือปัญหายาเสพติดปัญหาเรื่องของ การ ความเหลื่อมล้ำทางด้านเศรษฐกิจ และ ปัญหาทั้งหลายทั้งปวงนั้นก็คิดว่าภายใต้การนำพาของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดคงจะทำให้พี่น้องชาวจังหวัดกาฬสินธุ์ได้มีฐานะความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นณโอกาส อันดีในวันนี้ กับผมขอร้อยใจทุกท่านที่อยู่ณที่นี้ขอตั้งจิตอธิษฐานขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกตลอดจนบุญบารมีแห่ง องค์สมเด็จพระ แห่ง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ และหลวงพ่อองค์ดำอันศักดิ์สิทธิ์ ของจังหวัดกาฬสินธุ์ได้โปรดดลบันดาลประทานพรให้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดและท่านนายกเหล่ากาชาด มีสุขภาพกายใจที่แข็งแรง ปราศจากโรคภัยทั้งหลายทั้งปวงและณโอกาส อันดีในวันนี้พวกเราขอกราบขอพรจากท่านด้วยความเคารพยิ่งครับ
ราชการจังหวัด แผนกคดีเยาวชนและครอบครัว ในอัยการ ท่าน ปลัดจังหวัดท่านหัวหน้าส่วนราชการ ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดคณะผู้บริหาร พนักงาน องค์การบริหารส่วนจังหวัดท่านปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดท่านนายก เทศมนตรี เมืองกาฬสินธุ์ท่านรองนายกเทศมนตรีคณะผู้บริหารเพื่อนพนักงาน เทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ ท่านคณะกรรมการและก็สมาชิกเหล่ากาชาด จังหวัดท่าน ประธานหอการค้า คณะกรรมการ หอการค้าจังหวัดกาฬสินธุ์คณะในอำเภอ องค์กร ต่างๆนะครับเพื่อนข้าราชการ ที่เคารพทุกท่าน ก่อนอื่นผมและแม่บ้านต้องขอขอบคุณ สำหรับการจัดกิจกรรมซึ่งเป็นกิจกรรม อนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีสงกรานต์พื้นบ้านของเรา ในวันนี้นะครับขออนุญาตได้ กราบเรียนและอาจจะต้องใช้ โอกาสนี้ ได้ ขอบพระคุณนะครับ ทุกองค์กรทุกภาคส่วนทุกหน่วยงาน ถ้าจะเอ่ย ก็คงไม่ครบนะครับ ผมขออนุญาตกราบเรียนว่าในช่วง ระยะเวลาสั้นๆ4 เดือนเศษๆ 4-5 เดือนที่ได้มาทำงานร่วมกับทุกภาคส่วนที่จังหวัดกาฬสินธุ์ รู้สึกอบอุ่นใจ รู้สึกมั่นใจ ที่จะทำงานเพราะว่าที่กาฬสินธุ์ก็ยังคงเอกลักษณ์ของความเป็นกันเอง ความร่วมไม้ร่วมมือ ความสมัครสมานสามัคคีการช่วยเหลือเกื้อกูลกัน มีทั้งบรรยากาศของการทำงานที่เป็นเนื้องาน มีทั้งของความสัมพันธ์ ที่ไม่เป็นทางการ ที่เป็นกันเอง มีกิจกรรมที่หลากหลายที่หลายๆจังหวัด ถึงอยากจะจัดอยากจะมีก็คงทำไม่ได้เพราะว่าพื้นฐานของผู้คนมันต่างกันนะครับ หลายเรื่องที่มันจะเป็นประโยชน์กับส่วนรวม เป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชน ได้นำเสนอได้นำหารือก็ได้รับการตอบรับได้รับการร่วมไม้ร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณสำหรับความร่วมมือที่จะช่วยกัน ทำกิจกรรมหลายๆกิจกรรมที่น่าจะเป็นประโยชน์กับพื้นที่ไว้ในโอกาสนี้นะครับ และก็ในโอกาส ที่เทศกาลสงกรานต์ถือว่าเป็นเทศกาลปีใหม่ ของไทยเราแต่โบราณเวียนมาอีกรอบหนึ่งเช่นเดียวกันนะครับผมและก็ แม่บ้านขออนุญาตได้กราบอาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายประจำจังหวัดกาฬสินธุ์ทั้งพระบารมีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์นะครับ ได้โปรดประทานพรอำนวยพรให้ทุกท่าน เพื่อนข้าราชการพร้อมครอบครัว และทุกองค์กรทุกหน่วยงาน ก็ขอทุกท่านมีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์นะครับ มีความสุข ประสบความสำเร็จในสิ่งที่พึงปรารถนานะครับแล้วก็เจริญก้าวหน้าในสิ่งที่พึงประสงค์ทุกท่านทุกประการขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆครับขอบคุณครับ
ดำเนินการด้วยความเรียบร้อยนะคะเพราะจริงๆแล้วนะคะทุกท่านที่มาณที่แห่งนี้นะคะก็มาด้วยความตั้งใจทั้งสิ้นนะคะแล้วก็สำหรับช่วงเวลาวันนี้นะคะเรายังมีโอกาสที่จะอยู่ร่วมกันดังนั้นนะคะท่านอาจจะไม่ต้องเบียดกันมากก็ได้นะคะเพราะว่าท่านมีโอกาสอยู่แล้วนะคะวันนี้ท่านผู้ราชการจังหวัดกาฬสินธุ์และท่านนายกเหล่ากาชาดของเรานะคะก็ได้ให้โอกาสทุกท่านแล้วนะคะขณะนี้ท่านถาวรกุลโชติค่ะท่านปลัดจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะกำลังรดน้ำขอพรจากท่าน ผู้ราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ท่านนายกเหล่ากาชาดนะคะติดตามด้วยท่านหัวหน้า สำนักงานจังหวัดกาฬสินธุ์ท่านณัฐวงศ์สงวนจิตนะคะ แล้วก็
ท่านอำเภอดอนจาน
ท่านนายอำเภอดอนจานนะคะและคณะของท่านค่ะคุณแม่น้อยนิยมพงศ์นะคะซึ่ง
ครับมาจากนครปฐม ครับ น้อยก็
นายกพุทธสมาคมจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะวันนี้ที่วัดกลางกาฬสินธุ์ของเราก็จัดงานด้วยนะคะแต่ว่าท่านก็ได้หาโอกาสนะคะมารดน้ำนะคะขอพรจากท่านผู้ราชการจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะนั่นเป็นประเพณีที่งดงามท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ท่านจารุวัฒน์บุญเพิ่มค่ะนะคะแล้วก็ทางสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ
ท่านนายกเทศมนตรี ครับทีมโฆษกนะครับทุกงานนะครับก็ ร่วมมือด้วยดีเสมอมาครับ ก็ ดูแล้วก็ส่วนราชการนะฮะอำเภอหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนนะฮะมากันครบทีมไม่มีขาด นะฮะ แม่บ้าน นะสมาคมแม่บ้านมหาดไทยเหล่ากาชาด นะครับดูแล้วไม่มีขาดหายไปไหน นะครับสำหรับส่วนราชการหน่วยงานที่ไม่ได้เอ่ยนามนะฮะกรณีที่สนับสนุนอาหารผลไม้เครื่องดื่มนะครับก็ ขออภัยในหน้าที่นี้แต่ส่วนใหญ่นะเราดูแล้วก็ทุกส่วนนะฮะร่วมมือกันด้วยดีนะครับมีอาหารมีผลไม้ นะครับ
ค่ะขณะนี้นะคะทางทีมของ สภาอุตสาหกรรมจังหวัดนะคะกลุ่ม กองสมุดเลขเอกรัฐนะคะก็กำลัง รดน้ำขอพรจากท่านผู้ราชการจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะทีมงานของเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์นะคะท่านต่อชาติการสวัยนะคะท่าน